สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำต้มข่าไก่ทะเลสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี เห็ดฟาง หอมแดงทุบ มะเขือเทศ พริกแห้งทอด น้ำพริกเผา พริกขี้หนูสวน โรยหน้าด้วยผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่ง เครื่องต้มข่าไก่ของเราก็จะมีตะไคร้ ข่า รากผักชีทุบ ใบมะกรูด ใส่มะขามเปียกด้วยค่ะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีผงปรุงรส น้ำปลา เกลือป่น มะนาว กะทิ ที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้เราใช้เป็นปลาหมึกกับกุ้งค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปอกเอาเปลือกกุ้งออกผ่าเส้นดำหลังกุ้งออก ส่วนของปลาหมึกนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปตั้งน้ำกันก่อนเลยค่ะ เราใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดก็จะใส่เครื่องต้มยำลงไปค่ะ ตามด้วยหอมแดงทุบค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ได้กลิ่นเครื่องต้มยำหอมแล้วค่ะ เห็ดฟางค่ะ เราจะใส่เห็ดฟางลงไปต้มก่อนเลยค่ะ เราจะยังไม่ใส่กะทินะคะ เพราะถ้าเราใส่กะทิเร็วเนี่ย เดี๋ยวเราเคี่ยวไปนานๆเนี่ยกะทิจะแตกมันค่ะ ต้มข่าไก่ของเราเนี่ยกะทิจะต้องไม่แตกมันค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เห็ดสุกก่อนค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวค่ะ มะขามเปียก พอเห็ดเริ่มสุกนะคะ เราก็จะเติมกะทิลงไปค่ะ เราใส่กะทิ2กล่องค่ะ เราใส่น้ำพริกเผาด้วยค่ะ เพิ่มสีสัน คนให้น้ำพริกเผาละลายค่ะ พอน้ำพริกเผาเขาเริ่มละลายแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศค่ะ กุ้งกับปลาหมึกค่ะ เขาจะสุกเร็ว นี่ค่ะ เราก็รอให้กุ้งกับปลาหมึกสุกก่อนค่ะ ต้มข่าทะเลของเราน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ทุกอย่างสุกก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำปลาลงไปเลยค่ะ เราใส่น้ำปลาไป2ช้อน เดี๋ยวเราจะมาปรุงข้างนอกนะคะ เราจะไม่ปรุงในหม้อ ใครอยากทานเผ็ดก็จะมาทุบพริกขี้หนูสวนที่หลังนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็รอให้กุ้งกับปลาหมึกสุกก่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กุ้งกับปลาหมึกของเราแล้วก็เห็ดสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักออกมาปรุงข้างนอกนะคะ รสชาติในหม้อก็จะเป็นรสชาติกลางๆนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวนำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ น้ำมะนาว2ช้อนเลยค่ะ เปรี้ยวๆแซ่บๆเลยค่ะ พริกขี้หนูสวนทุบค่ะ ความเผ็ดตามชอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เพิ่มความแซ่บด้วยพริกแห้งทอด ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชีค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มข่าไก่ทะเลก็เป็นหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ